Different.
Pops. Pops!
ถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยตัวละครอาจจะพยายามแก้แค้นหาความจริงพิสูจน์ว่าพ่อตายเพราะว่าอะไร แต่นี่คือหนังของจอร์แดน พีล
Nope.
I'll get him out. And I'll get the shot.
ดังนั้นแล้วสิ่งที่ตัวละครสองพี่น้องทำก็คือ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะนำเอาตัวอย่างล่าสุดนะครับ ตัวอย่างภาพยนตร์ที่น่าสนใจ เอามาถอดรหัสดูกันครับว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีจุดไหนมีตรงไหนที่น่าพูดถึง น่าเอามาถอดรหัสกันบ้างนะครับ มากันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ YouTube Channel Major Group ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และตัวอย่างวันนี้นะครับเรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดของผู้กำกับที่ทำหนังกี่ทีก็น่าดูครับ จอร์แดน พีลนั่นเองครับ กับหนังที่มีชื่อว่า Nope ครับ จอร์แดน พีลเนี่ยถ้าใครไม่ได้รู้จักกันในฐานะดาราตลก Key and Peele เนี่ยผมว่าเราน่าจะมาคุ้นเคยกับแกอย่างเป็นทางการนะครับ ประมาณช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตอนที่แกทำหนังเรื่อง Get Out หนังที่ได้ออสการ์บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ ตามมาจากนั้นก็คือหนังเรื่อง Us ครับในปี สองพันสิบเก้า ครับ หนังที่พล็อตสร้างความฮือฮาแล้วก็มีการถกเถียงมีการอธิบายพูดคุยกันไปทั่วโลกครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดในหนังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ และ Nope ก็คือการกลับมาอีกครั้งของจอร์แดน พีลและแกก็หนีบเอาเดวิดคาลูยาครับจาก Get Out กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ความจริงแล้วตัวอย่างนี้ไม่ใช่เป็นภาพแรกจาก Nope ที่เราได้เห็นนะครับเขาปล่อย teaser ออกมาตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ครับแต่ว่า teaser ของ Nope เนี่ยต้องบอกว่าเหวอมากครับดูแล้วไม่รู้จะเอายังไงครับแต่ตัวอย่างเต็มๆคราวนี้พอจะมีร่องรอยอะไรให้เราได้เห็นแล้วแหละครับว่างานใหม่ของจอร์แดน พีลจะเล่าเรื่องไปในทิศทางไหนครับดังนั้นเรามาดูตัวอย่างเรื่อง Nope พร้อมๆกันครับ
You think whatever killed Pops?
ตัวอย่างเปิดมาด้วยการเสียชีวิตของตัวละครคุณพ่อของสองพี่น้องที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ สภาพเนี่ย สยดสยองครับ จากตัวอย่างสั้นๆ ช่วงแรกนี้นะครับ เราน่าจะพอทราบได้ครับว่าสองพี่น้องได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพ่อตายครับ คนพี่เนี่ยดูเหมือนว่ายังทำฟาร์มม้ากับพ่ออยู่นะครับ แต่น้องสาวออกจากบ้านไป คงจะไปทำตามความฝันอะไรแบบนั้นครับ เป็นการคาดคะเนนะครับ แล้วจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวละครน้องสาวเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ฮอลลีวูดครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายความว่าเธอไปตามความฝันในวงการบันเทิงอะไรแบบนั้นครับ
What if I told you
แล้วคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์อะไร อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างก่อนหน้านี้ครับ มันเหมือนมีอะไรแปลกๆลอยมาบนฟ้าครับ แล้วนั่นแหละที่ทำให้พ่อของทั้งคู่เสียชีวิตครับ
Different?
พ่อเห็นอะไรกันแน่ นั่นคือสิ่งที่ตัวละครสงสัย ซึ่งดูเหมือนว่าตัวจอร์แดน พีลเองจะไม่ได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับนะครับ แต่มีการพูดออกมาในตัวอย่างอย่างชัดเจน แล้วก็มีภาพให้เราเห็นเลยครับว่ามันมีสิ่งลี้ลับอยู่บนฟ้าครับ นั่นก็คือจานบินของพวกเอเลี่ยน หรือว่าที่เรารู้จักกันมานานว่า Unidentified Flying Object หรือ ยู เอฟ โอ นั่นเองครับ โดยอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวนะครับ เราจะเห็นงานโชว์อะไรบางอย่างครับ คล้ายๆเป็นงานวัดของฝรั่งนะครับ เปรียบเทียบแล้วมันคล้ายๆโชว์ไอ้อับดุลของบ้านเราเลยแหละครับ มันคือจังหวะที่เราได้เห็นตัวละครของสตีฟยอนครับ เปิดโชว์ที่เจ้าตัวบอกว่ามันจะมหัศจรรย์ผลึก ยังไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน ในกล่องเนี่ยมันมีผ้าคลุมอะไรบางอย่างเอาไว้กลางแจ้งครับ แต่ความจริงในกล่องที่ว่านี้เนี่ยใน teaser ตัวอย่างสั้นคราวที่แล้วนะครับ มีการเปิดเผยให้เราเห็นครับว่ามันมีอะไรอยู่ในกล่องครับ นั่นก็คือม้านั่นเองครับ แล้วทำไมต้องเป็นม้า เท่าที่พอจะเดาได้ตอนนี้นะครับ ม้าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ล่อให้เอเลี่ยนปรากฏตัวแบบที่ฟาร์มของคู่พี่น้องนั่นเองครับ ตัวละครของสตีฟยอนอาจจะรู้ตรงนี้ด้วยครับ แล้วโชว์ที่มีคนดูหลอมๆแหลมๆเนี่ยความจริงมันก็คือโชว์ล่อเอเลี่ยนนั่นเองครับ ถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยตัวละครอาจจะพยายามแก้แค้นหาความจริงพิสูจน์ว่าพ่อตายเพราะว่าอะไร แต่นี่คือหนังของจอร์แดน พีลดังนั้นแล้วสิ่งที่ตัวละครสองพี่น้องทำก็คือ
There's plenty of videos for flying shit online.
เขาพยายามไปซื้อกล้องมาครับ เพื่อจะเอามาถ่ายเอเลี่ยน ถ่ายเอเลี่ยน คลิปเอเลี่ยน เผยแพร่ไปจะได้ดัง แล้วได้ดังปุ๊บ จะได้ได้ตังค์งานนี้ก็เลยมีการลงทุนครับกับเรื่องอุปกรณ์ก็อย่างเต็มที่ครับ เราได้เห็นตัวละครเซลแมนขายสินค้าไอทีมาช่วยหาอุปกรณ์ถ่ายทำติดไว้เต็มบ้านเลยครับ รวมทั้งได้มืออาชีพในการถ่ายทำหนังสารคดีมาให้คำแนะนำครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ Nope อาจจะเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของสองพี่น้องที่สูญเสียพ่อจากสิ่งที่ตัวเองเข้าใจว่าเป็นเอเลี่ยน แล้วหนังมีการตั้งคำถามว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงไหมตัวละครทั้งสองพยายามจะถ่ายทำเอเลี่ยนหรือว่าจานผีนั้นให้ติดให้ได้ แต่เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้งต้นเลยครับว่าความจริงแล้วหนังเรื่องนี้มันมีเอเลี่ยนหรือว่าจานผีที่ตัวละครเห็น มันเป็นของจริงหรือเปล่าครับ
Different.
คือตรงนี้มีทฤษฎีเดากันไปต่างๆนานานะครับ บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวจริง บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็นคนเดินทางมาจากอวกาศ บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็นการทดลองของกองทัพสหรัฐอเมริกา หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ตัวละครคิดขึ้นมาเอง ตอนนี้มีทฤษฎีแตกไปสารพัดสารเพเลยครับ ตัวอย่างยังไม่จบนะครับ มีอีกหนึ่งฉากที่ผมว่าเราไม่พูดถึงไม่ได้ครับ กับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Nope คราวนี้ครับ
What if I told you?
มันเป็นรายละเอียดที่แปลกๆ แล้วก็น่าสนใจครับ แล้วก็หาคำอธิบายไม่ได้จากตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกครับ หนังอาจจะเป็นหนังย้อนยุคครับ ไม่ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่คงไม่ได้ย้อนกลับไปมากนักครับ อย่างมากก็น่าจะเป็นช่วงต้นยุค สองพัน ครับ จากโทรศัพท์ที่ตัวละครใช้ครับ มันเป็นโทรศัพท์แบบฝาพับ ไม่ใช่เป็นพวก iPhone หรือว่าสมาร์ทโฟนแบบที่เรารู้จักครับ ดังนั้นโทรศัพท์แบบนั้นเนี่ยถูกใช้งานอยู่ในช่วงยุคประมาณ สองพัน ต้นๆครับ
They took them all.
I gotta get out this house. I'm trying to save you. My brother.
รวมทั้งเสื้อที่ตัวละครใส่ครับ เป็นเสื้อจากภาพยนตร์เรื่อง The Scorpion King ที่ The Rock แสดงนำนะครับ หนังเข้าฉายในปี สองพันหนึ่ง ตรงนี้ก็ดูสอดคล้องกันดีครับ รวมไปถึงตัวละครที่เดายากจริงๆครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ใส่หมวกแล้วก็คลุมผ้าอยู่ในฉากที่ไอ้สตีฟยอนเปิดงานโชว์ตัวประหลาดนั่นแหละครับ ตัวละครตัวนี้ดูมีความผิดปกติครับ ตอนแรกเราเห็นอยู่ภายใต้ผ้าคลุมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเธอผิดปกติแล้วนะครับ แต่ทันทีที่เหมือนลมพัดนะครับแล้วผ้าคลุมเปิดขึ้นมาโอ้โห เหนือกว่าผิดปกติด้วยซ้ำไปครับ ดูแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพบางอย่าง หรืออาจจะพูดได้ว่าเธอมีความพิการบางอย่างครับ และเชื่อว่าโชว์เอเลี่ยนที่เกิดขึ้นกลางทะเลทราย ที่จะสามารถอัญเชิญเอเลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ได้ เธอมีความหวังว่าเอเลี่ยนอาจจะช่วยรักษาอาการป่วยของเธอครับ และนี่คือการคาดเดาจากภาพที่เห็นนะครับ จากตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Nope ครับ แต่จากประสบการณ์ในการดูภาพยนตร์ของจอร์แดน พีลผมว่าไม่เฉพาะผมครับ เราทุกคนเชื่อได้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Nope เนี่ย มันต้องมีอะไรพลิกล็อกถล่มทลายแน่นอนครับ เขาต้องสับขาหลอกคนดูอย่างเราอย่างหฤหรรษ์อย่างแน่นอนครับ คำตอบของหนังเรื่อง Nope ออกมาจะเป็นอย่างไร เชื่อได้ว่าจะไม่มีการเฉลย หรือจะไม่มีการเปิดเผยอะไร ให้เราเคลียร์ในการโปรโมทแน่นอน เพราะมันคือเสน่ห์ในแบบของหนังของจอร์แดน พีลครับ เราต้องไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์ แต่อย่าเพิ่งมั่นใจไปนะครับ ดูหนังจบเราก็อาจจะไม่ได้คำตอบก็เป็นไปได้เหมือนกัน เหมือนตอนเราดู Us ยังไงล่ะครับ
What did you see in that cloud?
Well, it's not what you think.
และนี่แหละครับ คือตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง Nope งานที่น่าสนใจมากๆนะครับ งานเรื่องใหม่ล่าสุดจากจอร์แดน พีลครับคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เราไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกัน และนี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ด้านใต้นะครับ ผมจีน Viewfinder รออยู่นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
Where you end up at the top of the mountain. It's the one you never wake up from.
You'll be getting a call from my supervisor asking how my service was.
Five stars, Angel, five stars.